องค์กรนวัตกรรม นำความรู้สู่ความสุข เหนือกว่าหน้าที่คือความรับผิดชอบ นี่คือหัวใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ การทำงานที่ไม่ใช่เพียงการบริหาร แต่คือการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สังคมที่ทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน We are family ภายใต้ภาวะผู้นำของดร.ศิริวรรณ ขวัญมุก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยทีมรองผู้อำนวยการทั้งสามท่านได้แก่ ดร.จิรวรรณ สุรเสียง ว่าที่ร้อยตรีดร.สมจิตรอดเรือง และนายพรดังดี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่ได้ขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ โครงการที่เป็นหัวใจสำคัญของการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อทำให้เกิดโรงเรียนต้นแบบในทุกอำเภอ ที่มีคุณภาพและมาตรฐานที่เท่าเทียม และเป็นพลังสำคัญของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภายใต้โรงเรียนต้นแบบ สิบแปด แห่ง ครอบคลุมทั้งสองจังหวัด คือ จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดอุตรดิตถ์ การขับเคลื่อนโครงการ ภายใต้การบริหารจัดการศึกษา ด้วยภาคีเครือข่ายขอความร่วมมือ และหนุนเสริมโดยสหวิทยาเขต สู่คุณภาพ ห้าจี โมเดล โดยใช้ทฤษฎี ไอ พี โอ ในการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา และนำนโยบายระดับกระทรวงศึกษาธิการ และระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงสู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านกิจกรรมหลักทั้ง เจ็ด กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมที่ หนึ่ง การประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนานวัตกรรมด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ TiGen ร่วมกับบอร์ด Arduino และเซนเซอร์ ห้องประชุมเชิงปฏิบัติการแห่งนี้เต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ ครูและนักเรียนได้ก้าวสู่โลกของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ TiGen บอร์ด Arduino และเซนเซอร์ ที่เป็นเครื่องมือเปิดประตูสู่อนาคต เสียงโค้ดแรกที่ทำงานได้สำเร็จ แววตาที่เปล่งประกายของนักเรียน ทั้งหมดคือจุดเริ่มต้นของนักนวัตกรรมรุ่นใหม่ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปัณรศรีฤทธิประวัติ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นวิทยากร เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทักษะการสร้างนวัตกรรม ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น เอ ไอ TiGen บอร์ด Arduino และเซนเซอร์ รวมถึงการพัฒนาความรู้ ทักษะการคิดเชิงคำนวณ Coding และการเขียนโปรแกรมผ่านการใช้งานฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย โดยมุ่งเน้นให้ผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมแก้ปัญหา และเพิ่มศักยภาพในบริบทการศึกษาและการประกอบอาชีพของนักเรียนในอนาคต กิจกรรมที่ สอง และกิจกรรมที่ สาม การอบรมขยายผลการพัฒนาสมรรถนะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ รุ่นที่ หนึ่ง จังหวัดอุตรดิตถ์และรุ่นที่ สอง จังหวัดพิษณุโลก ครูและบุคลากรทางการศึกษากว่า สองร้อย คน ได้รวมตัวกันเพื่อเรียนรู้และฝึกฝนการใช้ เอ ไอ ในการจัดการเรียนรู้ พวกเขากลับออกไปพร้อมพลังใหม่ พลังที่จะเปลี่ยนห้องเรียนธรรมดา ให้กลายเป็นห้องเรียนที่เต็มไปด้วยชีวิต ในการยกระดับสมรรถนะครูในการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ และทักษะการใช้ เอ ไอ Essentials และ Google เอ ไอ Essentials ในการจัดการเรียนการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษา และส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถประยุกต์ใช้เครื่องมือ เอ ไอ ขั้นพื้นฐาน และ Google เอ ไอ Tools ในการออกแบบการเรียนรู้ การสร้างสื่อการสอน และการประเมินผล อีกทั้งเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายผลการใช้ เอ ไอ Essentials ระหว่างโรงเรียนคุณภาพ และยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้สอดคล้องกับนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ด้วยการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ อย่างเหมาะสม กิจกรรมที่ สี่ การประชุมชี้แจงการใช้แบบสะท้อนคุณภาพสถานศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ การประชุมชี้แจงครั้งนี้ คือการมอบเข็มทิศให้ผู้บริหารและครู เพื่อให้ทุกโรงเรียนมองเห็นตัวเองอย่างมีมาตรฐาน ด้วยเครื่องมือที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะกำหนดเส้นทางการพัฒนา สพม.พิษณุโลกอุตรดิตถ์ จัดการประชุมผ่านระบบออนไลน์ เพื่อชี้แจงการใช้แบบสะท้อนคุณภาพสถานศึกษา เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้สถานศึกษา สามารถประเมินตนเองอย่างเป็นระบบและตรงประเด็น วินิจฉัยจุดแข็งและจุดที่ต้องพัฒนาอย่างชัดเจน เพื่อการวางแผนพัฒนาที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและชุมชน รวมถึงการสร้างโรดแมปในการพัฒนาที่ยั่งยืนและต่อเนื่อง กิจกรรมที่ ห้า การอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้แบบสะท้อนคุณภาพสถานศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ จากเข็มทิศสู่การเดินทางจริง โรงเรียนได้ลงมือสะท้อน วิเคราะห์ และสร้างแผนพัฒนา เสียงของการสนทนา เสียงของการระดมสมอง หลอมรวมกลายเป็นโรดแมปการขับเคลื่อนของแต่ละโรงเรียน และหลอมรวมเป็นของสำนักงานเขตพื้นที่ นี่คือการยืนยันว่าทุกโรงเรียนสามารถพัฒนาได้ เมื่อมีข้อมูลและความมุ่งมั่นที่ชัดเจน กิจกรรมที่ หก การอบรมพัฒนาศักยภาพครูโรงเรียน โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนที่เปี่ยมความหมาย คือพื้นที่การเรียนรู้ที่ครูเข้าใจ และเห็นคุณค่าของผู้เรียนทุกคน สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย Safe Space ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและมีความสุข
ค่ะสำหรับการอบรมในวันนี้นะคะ ได้ทั้งกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายนะคะอ่าการเข้าร่วมกิจกรรมทั้งวันนี้ค่ะ ได้ทั้งความสนุกสนานเฮฮาต่างๆ ไม่เบื่อไม่จำเจไม่อ่อมเลยนะคะ
เข้าใจเด็กมากขึ้น เข้าใจห้องเรียนมากขึ้น แล้วเราก็สามารถได้ทักษะใหม่ๆ อย่างเช่นการควบคุมเด็ก การจับกลุ่มแบ่งกลุ่ม การให้ดอกไม้ การใส่ปุ๋ยเขาอย่างเงี้ยครับ เรามองว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ต้องเติบโตไงครับ ก็ต้องยอมรับว่าได้ต่อยอดไอเดียในห้องได้อีกมากมายเลยครับ
กิจกรรมที่ เจ็ด การอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารโรงเรียน โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ หัวข้อ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่โรงเรียนคุณภาพ สพม.พิษณุโลกอุตรดิตถ์ ร่วมสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ในการพัฒนาหลักสูตรเตรียมอาชีพที่หลากหลาย สามารถสร้างห้องเรียนเตรียมอนาคตที่ช่วยให้ผู้เรียนค้นหาตัวตน ความต้องการ และความถนัด เพื่อกำหนดอนาคตที่เหมาะสมกับตนเอง การบริหารจัดการหลักสูตรแบบบูรณาการ ที่เชื่อมโยงการเรียนรู้กับการปฏิบัติจริงในสาขาอาชีพต่างๆ และการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพเฉพาะทาง เพื่อสร้างอนาคตให้ผู้เรียนด้วยหลักสูตรเตรียมอาชีพที่หลากหลาย การพัฒนาแผนการเรียนที่เชื่อมโยงทฤษฎีกับการปฏิบัติ การจัดการเรียนการสอนแบบ Connection and Next Connect และการบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับกระบวนการการเรียนการสอน เป็นสิ่งที่ผู้บริหารยุคใหม่ต้องมีความรู้ และทักษะในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกกิจกรรมที่ผ่านมาไม่ได้จบเพียงการอบรม แต่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับการสะท้อนคุณภาพสถานศึกษา เพื่อเป็นหลักฐานชัดเจนถึงจุดแข็งและสิ่งที่ต้องพัฒนา และนี่คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ นักเรียนมีทักษะทุกมิติ พร้อมก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูผู้สอนมีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ สามารถถ่ายทอดสู่ห้องเรียนได้จริง ผู้บริหารมีภาวะผู้นำเชิงรุก เพื่อก้าวสู่การเปลี่ยนแปลง สถานศึกษามีโรดแมปการพัฒนาที่สอดคล้องกับความต้องการ เครือข่ายเชื่อมโยงกันเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐาน วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ได้พิสูจน์แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริง เมื่อผนึกกำลังนวัตกรรมและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพ ครูที่มีพลัง โรงเรียนเข้มแข็งสู่การศึกษาที่เท่าเทียมและยั่งยืน